สิ่งบางอย่างเนี่ยผมเชื่อว่า สิ่งที่ผมค้างคาจากการกลับ
กินอะไร
มาจากไปเที่ยวเนี่ยนะครับมันจะทำให้เรานอนไม่หลับก็ได้ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นนะครับเรื่องแรกก็คือสิ่งที่อยากจะบอกว่า หลายๆคนนะครับมีเป้าหมายในชีวิต พี่อู๊ด ผมเชื่อว่าการที่พี่อู๊ดมีบ้านอยู่หลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านเอื้ออาทรถูกไหมพี่อู๊ดผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่ความฝันหรือว่าไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของพี่อู๊ดแน่นอน การที่พี่อู๊ดมีรถ จี เอ็ม อยู่คันหนึ่ง ก็ไม่น่าจะใช่เป้าหมายสูงสุดเพราะว่าทุกวันที่โพสต์โพสต์รถอะไรฮะ
อะไรวะพี่โอ๊ต
รถสปอร์ต
ลัมโบกินี่
ลัมโบกินี่ถูกป่ะ
นี่
เออ เพราะฉะนั้นนี่คือความฝันของแต่ละคนแต่ผมถามว่า เรามีความฝัน เรามีสิ่งที่ต้องการ แล้วอะไรล่ะคือคือคือเครื่องมือที่เราจะนำไปสู่ความฝันความสำเร็จวันนี้หลายๆคนทำงานประจำหลายๆคนทำอาชีพเป็นพนักงานบริษัท
แล้วตั้งใจใส่
รับจ้างทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเมสีเปิดร้านอาหารเปิดร้านค้าผมไม่ได้ถูกไม่ได้ดูถูกอาชีพใดอาชีพหนึ่ง ทุกอาชีพดีหมด แต่ย้อนกลับไปถามที่ว่ามีอาชีพอะไรที่มันจะสามารถนำเราไปสู่ความฝันที่แท้จริงที่เราต้องการได้ อยากมีบ้านแบบนี้สักหลังหนึ่ง ถูกไหมฮะ ได้ไหม ถ้าทำอาชีพเสริมสวยทุกวันนี้เป็นไปได้ไหมฮะ
ไม่ได้ยากมาก
ส่งบ้านหลังนี้นะครับบ้านนี้ไม่ได้ซื้อเงินสดนะส่งธนาคารอยู่เดือนหนึ่งเกือบสามหมื่น เฉพาะที่ส่งธนาคาร
ลูกเราเป็นฟังภูเก็ต
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีรายได้ขนาดนี้แค่ลำพังส่งบ้านเดือนละสามหมื่นแล้วรายจ่ายอื่นๆเนี่ย
กิน
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นรายได้ถ้าต่ำกว่าเดือนละหนึ่งแสนบาท เราไม่มีโอกาสไปถึงฝั่งแน่นอน ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเครื่องมืออะไรล่ะที่จะสามารถสร้างความสำเร็จให้กับพวกเราสร้างสิ่งที่เราตั้งใจสิ่งที่เราฝัน ไว้ สมิธอย่างเดียว